สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้กลับมาพบกับร้าน SYNK Smart Shop ครั้งนะครับ วันนี้นะครับผมจะเอาเจ้าตัวรถแมคโคร Huina นะฮะหนึ่งห้าศูนย์ตัวนี้นะครับ รุ่นที่ทุกคนส่วนใหญ่นะครับ จะมีติดบ้านอยู่แล้วนะเป็นรุ่นที่ยอดฮิตนะครับ ปกติเดิมๆมาเนี่ย ตัวนี้จะเป็นหัวตักนะครับ เป็นแมคโครหัวตักนะ แต่วันนี้เรามีตัวนี้ที่ผมจะมานำเสนอคือเป็น accessory นะครับ เป็นหัวเปลี่ยนนะฮะ เป็นหัวเปลี่ยนเป็นหัวคีบนะฮะ ใช้กันกับ รุ่นหนึ่งห้าห้าศูนย์ที่ ทุกท่านมีอยู่นะครับนะตัวนี้ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าในกล่องตัวนี้เขาให้อุปกรณ์มายังไง แล้วเดี๋ยวใช้งานยังไงนะฮะเดี๋ยวเรามาลองแกะดูพร้อมกันเลย ด้านในนะครับ ตัวกล่องหัวคีบนะฮะจะมีอุปกรณ์มาให้ประมาณนี้ นะครับ นี่นะครับ ตัวหัวคีบ นี่นะครับ อ่าหัวคีบแล้วก็จะมีอ c เซสซอรี่ตัว สำหรับใช้ถอดเปลี่ยนนะฮะจะมี ไขควงมาให้พร้อมกับปัจแจนะครับนะ ไขควงกับปัจแจมาให้ ตัวนี้ถอดเปลี่ยนยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับ สังเกตที่ตัว ตัวนี้ นะจะมีตัว ก้านน็อตเนี่ยฮะตัวน็อตตัวนี้อยู่สองจุดนะครับ ก็พอดีกันกับตัวนี้เลย สองจุดถอดตรงไหนเปลี่ยนใส่เข้าตรงนั้นเลยนะฮะ แค่นั้นเองนะครับ ก็ใช้ตัวไขควงที่ให้มาเนี่ยนะครับ ขนาดตัวนี้แล้วก็ปัจแจตัวนี้ ถอดเปลี่ยนได้เลยนะฮะ เดี๋ยวเราลองไปเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวมาลอง test ดูนะครับ ว่าใช้งานยังไง อ่าตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นระบบหัวคีบเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเรามาลอง test ดูนะครับ ว่าหัวคีบทำงานยังไงนะครับ เปิดเครื่องรถเหมือนเดิมนะฮะ อ่าจูนสัญญาณรีโมทแล้วนะฮะ ใช้เป็นปุ่มน่าจะใช้เป็นปุ่มเดิมนะ อันนี้ท่อนแขนเหมือนเดิม อันนี้ก็คือใช้ปุ่มเดิมนะฮะ ในส่วนของหัวตักตอนนี้เป็นหัวคีบนะฮะ นี่นะฮะ จะเป็นคีบแบบนี้ อันนี้คือเปิดออก อ่า คีบนะฮะ นี่นะครับ คีบแบบนี้นะฮะ ในส่วนของ นี่นะครับ ตัวชุดเดิมของตัวนี้นะฮะ ออก ใส่น็อตแค่สองตัวนะฮะ ที่มีมาให้แค่นั้นเองนะฮะ แล้วก็ใช้ฟังก์ชันเดิมได้เลย นะครับ ก็ใครสนใจนะครับ แมคโคร หนึ่งห้าศูนย์ นะครับนะมีตัวหัวคีบแถมให้นะครับ สามารถไปเปลี่ยนได้นะครับ ก็ติดต่อมาที่ร้าน SYNK Smart Shop ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะ หรือว่าถ้าใครมีตัวรถอยู่แล้วเนี่ยต้องการเฉพาะหัวคีบนะก็สั่งซื้อเฉพาะหัวคีบได้นะครับ เรามีขายแยกนะครับ ครับ สวัสดีครับ